พา FrankTech นะครับ เอส ซี หกหนึ่งห้า เอ็ม แผ่นที่พับเก็บได้นะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ห้าหนึ่งสอง Solar Charger นะครับ ตัวนี้จะชาร์จได้แกะปุ๊บเนี่ย มันจะมีอยู่แบบนี้นะครับ จุดแบบนี้ปุ๊บ นี่นะครับ จุดแบบนี้วัด อ่า วัดไฟนะครับ นี่ ไฟมันเข้า สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ถ้าผมเอานี่ออกนี่ สิบสอง นะครับ สิบสอง โวลต์อ่าเห็นไหม เนี่ยผมต่อมาจากจุดนี้นะครับ จุดขั้ว ตรงนี้อ่าผมเอาจากที่ชาร์จออกก่อน นะครับ ออกจากที่ชาร์จคุณก็จะเห็นจุดนี้นะครับ ต่อไฟ สิบสอง โวลต์ การชาร์จกล่องพลังงาน FrankTech นะครับ กล่องพลังงานไฟฟ้า FrankTech คุณสามารถต่อชาร์จได้เลยนะครับ การต่อชาร์จก็คือคุณแค่สามารถ เปิดตัวนี้ จุดนี้นะครับ จุดนี้หมุนออก ปุ๊บ แล้วเอา ขั้วตัวนี้มานะครับ ขั้วตัวนี้มานะครับ นี่ ใส่อย่างนี้ บีบปุ๊บ บีบปุ๊บอ่า แล้วคุณเปิด มันก็จะชาร์จนี้ให้คุณเลยนะครับ มันจะชาร์จให้คุณเลย อ่าคุณเห็นไหม เนี่ยครับ มันจะชาร์จให้คุณ พลังงานมันจะเข้าเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า อุณหภูมิกี่องศา สามสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ เป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้งานกันอย่างนี้ นะครับ เฮ้ กล่องพลังงานไฟฟ้า แฟง โซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์พา FrankTech นะครับ เอส ซี หกหนึ่งห้า เอ็ม นะครับ ตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้ นี่ นะครับ แผงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เก็บได้นะครับ อืมนะครับ ไฟแรงนะครับ ไฟแรง